ท่านและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ กับผมครูอภินันท์ดำศรีใหม่หรือว่า krunan นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่กดติดตาม นะครับ หรือกด subscribe นะครับ กด like กดแชร์นะครับ
หน้า 41 นี้นะครับคำสั่งบอกว่าให้ listen and mark listen นะครับให้ฟัง and และ mark ให้ทำเครื่องหมายถูก ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นมีลักษณะอย่างไรนะครับ นั่นก็คือ I have a mom, a dad, a brother and a sister แปลว่าฉันมีคุณแม่นะครับ คุณพ่อ พี่ชาย หรือน้องชายแล้วก็พี่สาวหรือน้องสาวนะครับ แล้วก็คุณแม่นั้นมีลักษณะอย่างไร ตามเครื่องหมายที่ติ๊กลงไป หรือว่า mark ลงไปก็คือคุณแม่นั้นมีรูปร่างสูง และก็ผอมเพรียว คุณพ่อนั้นมีรูปร่างเตี้ยและก็อ้วนนะครับ พี่ชายหรือน้องชายนั้นมีรูปร่างสูงและก็อ้วน ส่วนพี่สาวหรือน้องสาวนั้นมีรูปร่างเตี้ยและก็ผอมบาง ลองมาฟังคลิปเสียงกันดูนะครับผม
Students' Book, Unit 3, Smile Activities. Exercise 2. Listen and mark.
I have a mom, a dad, a brother and a sister. This is my mom, Susan. She is tall and thin. My dad's name is Jack. He's short and fat. My brother's name is Billy. He's tall and fat. And this is my sister, Anna. She's short and thin.
โอเคนะครับ เสียงจบไปแล้วนั่นก็คือ I have mom นะครับ ฉันมีคุณแม่มีคุณพ่อ มีพี่ชายหรือน้องชาย และก็พี่สาวหรือน้องสาว This is my mom. This แปลว่านี้ is แปลว่าคือ mom คุณแม่นะครับ my ของฉัน ชื่อว่าซูซานนะครับ She is tall and thin. She นี่เราแปลว่าท่านนะครับนะอย่าแปลว่าหล่อน ท่านนั้นมีรูปร่างตัวสูงแล้วก็และนะครับผอม My dad's name นะครับ เวลาแปลไปอย่างนี้นะลูกนะ name แปลว่าชื่อ ตัวนี้คือเขาเรียกว่า apostrophe s แหมกำลังจะออกเสียงทองแดงเลย เขาเรียกว่านะครับ apostrophe s แปลว่าของนะครับ ชื่อของคุณพ่อ my ของฉัน is คือแจ็คนะครับ he ท่านนะครับ short รูปร่างเตี้ย and และ fat รูปร่างอ้วน is ไม่ต้องแปลนะครับ ตรงนี้ is ที่ไม่ต้องแปลเพราะอะไรครับ ฟังคลิปการสอนของครูนันมา เพราะว่าใช้คู่กับคำคุณศัพท์นะครับ verb to be ไม่ต้องแปล name ชื่อนะครับ apostrophe s ของ brother พี่ชายกันแล้วกันนะครับ my ของฉันคือนะครับ is แปลว่าคือ Billy he เขา tall นะครับ รูปร่างสูง and และ fat รูปร่างอ้วน and และ this is นี่คือนะครับ this แปลว่านี้ is แปลว่าคือ my sister พี่สาวหรือน้องสาวของฉัน ชื่อว่าแอนนา she หล่อนนะครับ is นะครับ short รูปร่างเตี้ย and และ thin ผอมบาง is ไม่ต้องแปล แล้วนี่คือคำแปลทั้งหมดนะครับ เรียนกับคุณครูอภินันท์ตามอักษรวิ่งด้านบนนะครับนะ แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคและผูกด้วยหลักไวยากรณ์ ไปหัวข้อถัดไปครับเขาบอกว่าให้ match ให้จับคู่นะครับ the word คำศัพท์ with ด้วย หรือว่ากับ the numbers กับตัวเลขนะครับ นั่นก็คือมีตัวเลข 10 อยู่ที่ผีเสื้อนะครับ เราก็ไปจับคู่กับคำศัพท์นะครับ นั่นก็คือคู่กับคำว่า ten นะครับ 20 นะครับก็คือ 20 นะครับ 30 ก็คือ 30 นะครับ 40 ก็คือ 40 50 ก็คือ 50 ไหน 50 อยู่ตรงไหนครับ 50 60 ก็คือ 60 นะครับ 70 ก็คือ 70 80 ก็คือ 80 90 ก็คือ 90 แล้วก็ 100 ก็คือ 100 นะครับ อยู่ใกล้ดีตรงนี้เองเลย เป็นว่าจบหน้าที่ 41 นะครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.